ดู
เพชรระวังไม้ระวังไม้
ยีราฟมันน่ารักเฮ้ยสวัสดี
นกกระจอกเทศก็อยากกินเดี๋ยวอุ้ยอุ้ย
ไปอยู่ไหน
อ้าวอันนี้คือหนูชอบแรดหรือว่าคนชอบแรดเนี่ย อ้าว
เราถึงเดิน
เรามาดูอะไรเอ่ย เรามาดูอะไรเอ่ย
นี่นะ
เรา
เราจะไปดู
ดูจระเข้
จระเข้
พ่อครับฟ้าทีนะ
อีกนิดเดียว
ใช่ถูกต้อง
อีกนิดเดียวก็จะถึงหมูด้วงมะพร้าวแล้ว
ขึ้นไปบันได
ขึ้นมาขึ้นมา
โอ้โหไอ้จริงขึ้นเร็ว
ดูสิ
เฮ้ย เขาบอกว่าถ้าจะดูหมูเด้งไปทางนี้
เอ้า ตัวอะไรเอ่ยอยู่ตรงนั้นเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม
ใครขนาดไม่เห็นเลย
นั่นไง เดินไปอีกนิดนึง เห็นไหม นั่นไง ไม่ใช่รูปปั้นนั่นน่ะ
อะไร จระเข้นี่นะ
มันเป็นจระเข้นะ ไปดูตรงไหนอีก
พ่อครับพี่ไม้
ไป ไปดู
ก็เจอจระเข้ ขึ้นไปบันไดอีก
มันเป็นจระเข้เหรอ
ใช่มันไปเจอแค่เอง
มันไม่ใช่หมูเด้งนะ
ใช่มันไม่ใช่หมูเด้ง
เอาอะไรนั่น เห็นไหม
อะไร
ถอดแว่นออกดูสิ
เอ๊ะ
เห็นไหม เห็นหมูด้วงไหม
เจอแล้วอัปปาหน่อยอัปปาหน่อย ขอโทษนะสงสาร
ไป
ผู้ค้าเมียหาย
ไป เอ้า เห็นไหมลูกเห็นไหม
เฮ้
พ่อครับหมูเด้งมันไม่ได้อยู่ในประเทศไทยมันอยู่ประเทศอื่นโน่พ่อครับมันหมูเด้งไม่ได้อยู่ประเทศไทยด้วย
เฮ้ เฮ้สวัสดี
นั่น
โอ้โห
มันนอนอยู่ในน้ำเจ้าหมูด้วง
โอ้โห
เจ้าหมูด้วงมันนอนอยู่ในน้ำต้องมาตรงนี้
เจ้าให้ปูใหญ่
นอนสบายเสิร์ฟเลยนะเนี่ย เนาะเนาะเขา เนี่ย
ปลาหน่อย
เนี่ยในคลิปเขา
อ้าวก้มก้มเล
เฮ้ยเกือบโตแล้วนี่
ย แบบนี้เลย
เกือบโตแล้วอ่ะ มันนั่ง
เฮ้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  นู่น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 
นะอย่ามันยามโนนะเดี๋ยวหนูกันเลยนะอย่ามันยามหนูเลยนะ
อย่ามาจับหนูนะอย่าเจอกัดเลยนะนั่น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  ไม่ใจ ดูก้นมันสิ
ปีใหม่ปีใหม่ มาเร็วมาเร็วหันหน้ามาถ่ายรูปเลย
ฉันจะดูได้เลยอยากจะบอกว่าเป็นแบบทำไม
โอ้รบกวนการดูหมูเด้งเลยลูก
เดี๋ยวพอเราไปเก็บเดี๋ยวที่ไปเก็บ
ไป เราไปดูสิงโต
เจอครับรอหนูด้วยที่ไม่ใช่ใช้ลูกฉัน
ไปดูสิงโต ดูสิงโต เห็นไหมสิงโตขาวนะ สิงโต
มาดูสิงโตมาให้อาหารสิงโตกันได้นะครับ
สิงโตสิงโต
ให้อาหารสิงโตแบบนี้ครับชิ้นละ20 บาท
เอาไหม
ตรงไหน
ไปธีรพัฒน์เราไปให้อาหารสิงโตเลย
ผมหยอดตู้แล้วขึ้นมาได้เลยครับคุณพ่อ
ไปขึ้นไปด้วยกัน
ก่อนได้ไหม
ให้น้องขึ้นก่อนให้น้องขึ้นก่อน ดูซิดูซิ ดูซิดูซิหมุนไป สิงโตเจ้าบอยเจ้าบอยมาเร็วโอ้ เขากำลังจะออกมากินแล้ว
เอามากินหน่อยเอามากินหน่อย พอแล้วยัง
มาแล้วยังมาแล้วยัง ดูนะดูนะ
มาแล้วมาแล้วสิงโตสู้สู้เฮ้ยนี่ไงฉันเจอแล้ว
แล้วเขาจะกระโดด ครับครับครับ
ฉันสิฉันจะมาแล้ว
ดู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 หนึ่งสองสาม
กระโดดเลย
อ้าว เก่งมากเลย ไป bye bye สิงโต
บ๊ายบาย
bye เจ้าบอยเจ้าบอย เราจะไปดูอะไรลูก
ดูฉันวิ่งมันไปทำอะไรอ่ะ
เราจะไปดูนกเพนกวินเหรอลูก อะไรนะลูกไหนไหนตัวอะไรบ้างดูสิ
อันนี้คินดิ้ง
แล้วตัวนั้นคืออะไร
ตัวนั้นคือเป็ด
เป็ดเหรอไม่ใช่ครับไม่ใช่เพนกวินเหรอลูก
อันนี้มันเป็นเพนกวิน
อยู่ข้างในก็เพนกวินเหมือนกันอันนี้ก็คือเพนกวินเหมือนกัน
อะไรนะ
bye bye เพนกวินเลย
บ๊ายบาย
bye bye เพนกวิน ปีใหม่ไปไหน
ฉันจะไปดูยีราฟค่ะ
อ๋อ
ยีราฟสวัสดี ฉันมาแล้ว เฮ้ย
ระวังโดนปาก
นะครับตะกร้าละ20ครับ3ตะกร้า50ได้ครับ
ไม่พ่อจะหยิบให้เลยนี่ดูไพลินไพลินอุ้ย ตัวใหญ่มาก
เฮ้ยเธอจะลอง
อุ้ยไพลินได้จับด้วย ให้นะ
มา ไป ฉันไม่กลัวยีราฟมันด่าชนิดเลยพ่อครับ
เอ้ยสามีก็ยีราฟมันแหละ
ระวังระวัง
เกือบมา
ยีราฟ
ระวังระวังไม้
ด่าเลย
ระวังไม้
ยีราฟมันน่ารัก เอ้ย
ระวังไม้
มีพูดมันมีสี่บ้าแม่
ไป
มาไพลินจะทำอย่างนั้น มันแหลม
ระวังระวังอันตรายอันตราย
จะเอาไปอันนี้เขา อันตรายอ่ะถ้าไม่มี
สี่บ้า
อันตราย
นี่สี่บ้าสี่บ้า
อาหารจะไป จิ้มแบบนั้นทำไมอ่ะ
มา
โอ้เพชรระวังไม้ระวังไม้
ซิว
ยีราฟมันน่ารัก
ไม้จะจิ้มเขา
เฮ้ยสวัสดี
นกกระจอกเทศก็อยากกินเดี๋ยวอุ้ยเดี๋ยว
ดูนะดูนะ
เฮ้ย
กี่ขอดี
ดูนะดูนะ
พอแล้วออกมา เอาลงไปเอ้ยนกกระจอกเทศก็กิน
โอ้ย น้ำให้ตัวหนึ่งเลย
โอเคมาเอามาอุ้ยระวัง ไม้แหลมระวังเอาไปวาง มาเอาไปวางทีนี้วาง
อีกไหมลูก
ไม้แหลมอ่ะเอาวาง
เอาอีกค่ะ
ให้พี่เขาเลย
เอาอีกใช่ไหม
ใช่ ตุ๊กตาเอเลี่ยนของโปหนู
ไป
เอ้ยกินทำไมเลยเหรอ
ยีราฟไพลินมาอ่านเนี่ยไพลินมาอ่านเนี่ย
สามารถ มันน่า
พ่อครับหมดแล้วอ่ะขออีก
อ่านให้น้องฟังหน่อย
สามารถมันเป็นยีราฟที่มันน่ารัก
อ่าฮะ อายุประมาณ
สี่บ้า
อ่ะ
ฮะ
ไป ถึงไหม
เดี๋ยวพ่อมา
ไม่ถึงทำอย่างนี้ลูกไม่ถึง ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ โอเคไปโอเค
อ่ะ
ได้แล้ว ระวังระวังไม้แหลมระวังไม้แหลม บ๊ายบายช้าง
บ๊ายบาย
ดูเหมือนไดโนเสาร์
เออมันคือตัวอะไรเอ่ย
ดูมัน ดูเหมือน
ตัวกินมดยักษ์เหรอ
ตัวกินมดธรรมดานั่นแหละมันก็เป็นลักษณะแบบนี้พ่อครับเชื่อไอ้ทีไหม
ใช่ไหมมาดูเขาเขียนว่าอะไร
เชื่อครับ
เขาเขียนว่าอะไรนี่
ดู
อ่า ตัวกินมดยักษ์
มันดูหน่อยมันอยู่ประเทศอะไรบ้าง
มันอยู่ประเทศอะไร
โอ้
มันอยู่แถวแถวปารากวัยเอกวาดอร์
พ่อครับแล้วประเทศอะไรมาดูมา
ตัวที่สองเดี๋ยวกำลังตามออกมานะครับเป็นมุมของเมื่อกี้ของกลางวันอยู่นะครับแต่ก่อนที่จะโชว์ความสามารถแมวน้ำกันนะครับเดี๋ยวขอแค่อ่ะดูให้ดีครับเป็นรอบที่เป็นห่วงพร้อมแล้ว1 2 3เป็นห่วงอโบมาเลย ได้เฉย ซีซ่าบอกเมื่อกี้ขยี้ตามาดูไม่ทัน ขอแถมอีกรอบหนึ่งอโบนะเผื่อน้องๆนักเรียนถ่ายรูปไม่ทันด้วยนะครับมาได้เลยไม่ต้องกลัวครับใครจะถ่ายรูปเตรียมกดชัตเตอร์ได้เลยจะพร้อมแล้ว1 2 3ครั้งที่สองครับเป็นห่วง ไม่มีปัญหานะครับกระโดดได้อยู่แล้วเพราะว่าเป็นพฤติกรรมธรรมชาติของเขาแต่การกระโดดจะไม่มีลักษณะเดียวนะครับเดี๋ยวให้ซีซ่ากระโดดบ้างคราวนี้น้องๆนักเรียนเห็นลูก